องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ดำเนินโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลัน และผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายอัครเดชทองใจสด นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ มอบหมายให้ นายณรงค์ศักดิ์หอมมาลัย รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ เขตอำเภอศรีเทพ และเขตอำเภอชนแดน ร่วมส่งมอบการปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย จากกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดเพชรบูรณ์ ในพื้นที่อำเภอศรีเทพจำนวน หนึ่ง แห่ง และอำเภอชนแดนจำนวน สี่ แห่ง เพื่อช่วยเหลือผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพ ได้รับการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยที่มีความเหมาะสม สามารถดำรงชีวิตประจำวันได้อย่างอิสระ รวมถึงได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพอย่างถูกต้อง และมีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถลดความเสี่ยงของอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น รวมถึงป้องกันความพิการซ้ำซ้อน ซึ่งขณะนี้ได้ดำเนินการปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยเสร็จเรียบร้อยแล้ว โดยมีผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น นักกายภาพ และเจ้าหน้าที่รพสตและอสมร่วมส่งมอบการปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยในครั้งนี้